สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ การเดินทางท่องเที่ยวของเรายังไม่จบนะคะเพื่อนๆวันนี้เราก็ยังอยู่ที่อีกเมืองหนึ่งของแถบป่าดำนะคะ ที่รัฐบาเดนวุร์เทนบวร์ก ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเยอรมนีนะคะ เมืองแห่งนี้ชื่อว่าเมือง Schonach นะคะ เมืองนี้ก็อยู่ติดกับเมืองทรีแบกที่เราพาไปเที่ยวน้ำตกกันเมื่อคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆ Schonach นะคะมีพื้นที่ประมาณ 36 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มีผู้อาศัย 4,000 กว่าคนค่ะ ก็คือประมาณ 110 คนต่อ 1 ตารางกิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่าไม่แออัดนะคะเพื่อนๆ พื้นที่ในแถบย่านนี้นะคะ ก็จะอยู่ในหุบเขานะคะเพื่อนๆ แต่ว่าต่อมาก็มีการถากถางนะคะ แล้วก็สร้างเมืองขึ้นมาค่ะ ก่อนที่จะมาทำเป็นเมืองนั้นนะคะเพื่อนๆแถวนี้ก็จะเป็นป่าที่รกมากๆนะคะ ก็อยู่ในเขตป่าดำนะคะ ก็จะมีพวกสิงเสือนะคะ สิงสาราสัตว์ แล้วก็พวกสัตว์ป่าต่างๆที่ดุร้ายเยอะมากๆค่ะ วันที่ไปเดินถ่ายนั้นนะคะ ก็มีการแข่งวอลเลย์บอลพอดีค่ะเพื่อนๆ วอลเลย์บอลชายหาดนะคะ ก็ทำเป็นทรายแล้วก็มีสนามวอลเลย์บอลนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีทีเดียวค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะจะเหมาะสำหรับการเดินป่านะคะ การเล่นสกีนะคะเพื่อนๆในฤดูหนาวนะคะ แล้วก็จะมีสถานที่พักฟื้นของผู้ป่วยทางจิต หรือว่าผู้ที่ เป็นโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆนะคะเพื่อนๆจะมีสถานที่พักฟื้นเยอะเลยค่ะ และนี่ก็คือโบสถ์เก่าแก่ของเมืองนี้นะคะ โบสถ์ไม่ใหญ่ค่ะ เป็นโบสถ์เล็กๆนะคะ แต่ว่าก็มีอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะ สถานที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่พักตากอากาศด้วยนะคะ เป็นโรงแรมหรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าในย่านแถบนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะ เมืองในแถบย่านนี้นะคะ จะไม่มีเมืองใหญ่ที่เป็นที่ช้อปปิ้งหรือว่าอะไรต่างๆมากมายนะคะ ส่วนมากจะเป็นเมืองที่อยู่กับธรรมชาติซะมากกว่านะคะ ถ้าใครชอบเที่ยวธรรมชาตินะคะ มาแถวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ยามเย็นนะคะ ออกมาเดินเล่นนะคะ ชมธรรมชาติสวยๆนะคะ คลองเล็กๆนะคะ แล้วก็มีน้องเป็ดน้อยมาว่ายน้ำนะคะ ชมบรรยากาศเขียวๆสบายตานะคะ ก็สดชื่นดีค่ะ น้ำที่ไหลมาเป็นลำธารนี้เป็นน้ำจากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆ
ดอกไม้สวยๆ
มีเวทีเล็กๆนะคะ ไว้สำหรับเวลามีการแสดงต่างๆนะคะเพื่อนๆ ที่มองเห็นบ้านเรือนนั้นก็คือเป็นที่พักตากอากาศบ้าง โรงแรมบ้างนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่พักฟื้นของผู้ป่วยบ้างนะคะ ธรรมชาติแถวนี้จะมีความสงบนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นจะมีสถานที่ที่เป็น บ้านพักที่ไว้พักฟื้นสำหรับผู้ป่วยทางจิตนะคะเพื่อนๆ ให้มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ อยู่กับธรรมชาติแถวๆนี้ค่ะ คืออย่างเช่นตัวอย่างสำหรับบ้านเรานะคะ ผู้ที่ต้องการสงบจิตใจก็จะเข้าวัดเข้าวาทำบุญนั่งสมาธิอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่สำหรับคนที่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้พบจิตแพทย์หรือว่าได้รับการฟื้นฟูเยียวยานะคะ เขาจะส่งตัวคุณมาในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกับจิตแพทย์นะคะ ประมาณนั้นค่ะ นี่นะคะ ตัวโบสถ์นะคะ มาดูกันใกล้ๆนะคะ เป็นโบสถ์เล็กๆเท่านั้นเองค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ เหมาะสำหรับการเดินเล่นมากๆค่ะ นี่เป็นเวลายามเย็นนะคะเพื่อนๆ ยังไม่มืดค่ะ ก็เดินเล่นชมนกชมไม้นะคะเพื่อนๆ ผู้คนไม่เยอะไม่แออัดนะคะ ก็พักผ่อนได้ตามอัธยาศัยค่ะ ครอบครัวเรานะคะ เวลาไปเที่ยวนะคะ ถึงจะเที่ยวในเมืองใหญ่ก็ตามนะคะเพื่อนๆ จะชอบพักอยู่นอกเมืองซะมากกว่าค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้เห็นธรรมชาติด้วยนะคะ แล้วก็ผู้คนจะไม่แออัดนะคะเพื่อนๆ อากาศก็ดีด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางนะคะ ส่วนมากจะเอารถส่วนตัวไปกันนะคะเพื่อนๆ จะใช้รถไฟสาธารณะบ้างนะคะ ก็ไม่บ่อยนักนะคะ แต่ว่าการเอารถไปเองนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้แวะที่นั่นที่นี่นะคะ แล้วก็เราพักอยู่นอกเมืองนะคะ เวลาเราจะเข้าไปเมืองหรือไปเที่ยวที่ต่างๆนะคะ เราก็เอารถไปได้ตามสะดวกทุกเวลาค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กันเสมอๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณอย่างมากค่ะ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปหน้านั้นก็ยังคงเป็นคลิปท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่กับช่องชีวิตติดดิน in Germany ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ